ฉันจะกินขนมชิ้นไหนดีนะ เอาล่ะขอทางหน่อย ฉันต้องการนี้ นี่ โอ้ฉันขอนูเทลล่านะ อะไรกัน มันเป็นของฉันนะ
Stop!
เอาถอยไปหน่อยย่าต้องการผลไม้สักหน่อย อะไรกันเนี่ย ฮะ ไม่มีอะไรอยู่ในตู้เย็นแล้วเหรอ โมโหแล้ว หนูต้องการโรลแบบนี้ ง่ายมาก
Okay.
ใช่ ไม่มีปัญหาเลย อะไรนะมันคืออะไรนะแต่ย่าทำได้นะ ย่าจะใช้ไก่ วางไว้อย่างประณีตจากนั้นก็หั่นเป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้ ตอนนี้ก็ใส่น้ำมันมะกอกนิดหน่อย นี่แหละที่ร่างกายต้องการ มันทั้งอร่อยและดีต่อสุขภาพด้วย ใช่แล้ว แน่นอนอย่าลืมเกลือและพริกไทยด้วย เพิ่มรสชาติลงไป และผักสลัดของโปรดของย่า มีประโยชน์มากๆเลย ย่ามีความสุขสุดๆที่ได้ทำสลัดให้แมรี่ และแน่นอน ใส่มะเขือเทศลงไปด้วย ใช่ต้องหั่นด้วยนะ ทั้งอร่อยทั้งสนุก และก็แตงกวาด้วย แยกออกมาเป็นเส้นๆ และก็ทำเป็นลูกเต๋าด้วย มันทั้งอร่อยและดีต่อสุขภาพ เนื้อของย่าก็เริ่มสุกแล้วล่ะ เยี่ยมเลยที่เหลือก็เอาแค่ขนมปังปีต้าออกมา โอ้ย่าชอบมันมากเลยล่ะ และตอนนี้ก็ใส่ทุกอย่างลงไป ใส่ผักเขียวแล้วก็มะเขือเทศ แตงกวาแล้วก็เนื้อ แล้วก็ใส่มายองเนสลงไปด้วย แล้วก็ห่อให้เป็นโรลแสนน่ากิน ทอดมันนิดหน่อย ส่วนฉันใช้น้ำมันมากกว่านี้สำหรับเฟรนช์ฟรายนะสวยงามเลย แล้วแตงกวาอยู่ไหนล่ะ เราต้องหั่นแล้วล่ะ วิธีนี้เร็วกว่าเยอะเลย เอ้ยอย่าเร่งสิ ย่าทำมันติดอะโอ้ขอบคุณนะ อย่าทำแบบนี้อีกนะ โอ้แล้วก็ฉันต้องใช้มะเขือเทศด้วย แน่นอนต้องหั่นด้วย ใช้มีดเล่มใหญ่ๆ แล้วก็ใช้เนื้อลมควันด้วย ตอนนี้ฉันต้องใช้เนื้อฉ่ำๆที่ใหญ่กว่านี้ โอ้เธอทำได้ดีมากเลย อร่อยจังเลย ตอนนี้เราก็แค่เททุกอย่างลงบนขนมปังปีต้า ใส่ซอสมะเขือเทศนิดหน่อย มายองเนสด้วย มันต้องอร่อยสุดๆเลย ฉันมีโรลสุดอร่อยแล้วตอนนี้ และแน่นอนต้องเอาไปทอดด้วยนะ โอ้แต่เพื่อทำมันเร็วขึ้น ฉันต้องใช้ที่เผาช่วยละ เธอกำลังทำอะไรนะเธอทำแบบนั้นไม่ได้นะ ฉันจะทำจานให้อร่อยที่สุดเลย นี่แหละเรียบร้อย ดูและเรียนรู้จากมือโปรนะ ฉันจะใช้ปลาแซลมอน แล้วก็หั่นมัน มันเป็นโรลระดับมิชลินสตาร์เลยล่ะ จากเชฟที่ดีที่สุด ฉันจะทอดมันด้วยน้ำมันมะกอก มันต้องอร่อยสุดๆเลย เพิ่มเครื่องเทศลงไปด้วย กลิ่นดีมากเลย ตอนนี้ก็ไปพักไว้สักครู่ แล้วก็ใช้เลมอนด้วย เธอกำลังทำอะไรนะ โอ๊ยน้ำเลมอนกำลังเข้าตา โอ๊ยขอบคุณนะ งั้นฉันจะต่อแล้วนะ จะใช้ครีมเปรี้ยว ผักใบเขียวและก็ใช้ซอสมายองเนสที่ไม่ธรรมดา แต่ฉันจะทำเป็นซอสสูตรพิเศษออกมา ตอนนี้ก็ใช้แป้งลาวาช และฉันจัดผักอย่างระมัดระวังและสวยงาม ซอสของฉันและก็ปลาด้วย และทำทุกอย่างอย่างประณีต นี่มันไม่ใช่วิธีทำอาหารแบบธรรมดานะ ไม่ใช่โรลแบบทั่วไปด้วย ที่เหลือแค่อุ่นและรอสักครู่ เหมือนว่าจะได้แล้วล่ะ
Okay.
งั้นฉันจะหั่นมัน แล้วก็เรียบร้อยทั้งน่ากินและสวยงามพร้อมเสิร์ฟ เอานี่ไง ดูสิว่าฉันมีอะไร มันเป็นของเธอทั้งหมดเลย ของย่าอร่อยที่สุด จานของฉันดีที่สุด โอ้ว้าว ฉันจะลองอันนี้ล่ะ อร่อยจังเลย กินเยอะๆนะร้านละ
Okay.
ตอนนี้ฉันจะลองจานนี้ โอ้โอ้จะโอ้นี่ไม่ใช่สำหรับฉันน่ะ เธอแค่ไม่เข้าใจมันต่างหาก บางทีอันนี้อาจจะอร่อยก็ได้ อันใหญ่จังเลย รสชาติยอดเยี่ยมจัง แป้งลาวาชก็กรอบๆแบบนี้ ใช่ นี่แหละผู้ชนะ เย้ ฉันคือผู้ชนะ แล้วครั้งนี้หลานอยากกินอะไรล่ะ หนูอยากกินเค้กที่สวยงามและก็อร่อยด้วย โอ้ใช่ ได้เลย ง่ายมากเซลเค้กออกมาแบบนี้แล้วก็ตกแต่งด้วยวิปครีม โอ้สวยจังเลย แล้วก็ต้องเกลี่ยให้เท่ากันด้วยนะ ส่วนที่เหลือฉันจะเลียมัน และตอนนี้ก็อันนี้ด้วย โอ้เค้กของฉันกระเด็นออกไป มีบางอย่างไม่ถูกต้อง เราต้องทำมาทุกอย่างแล้วล่ะ เอาล่ะ ฉันทำต่อละกัน งั้นฉันจะเพิ่มครีมลงไปด้วย จะได้ไม่มองเห็นว่ามันแตกอะแต่ฉันจะไม่ใช้มีดดีกว่า แต่ว่าฉันใช้มือตัวเองจะดีกว่านะ อย่างนี้แหละดีขึ้นเยอะเลย ทั้งเร็วและอร่อย ใส่ลงไปด้วยลูกกวาดเยอะๆ อร่อยจังเลย
Okay.
เออเช็ดหน้าของเธอด้วยสิ ย่าไม่ยอมรับเค้กสำเร็จรูปหรอกนะ เพราะย่ารู้วิธีทำมันด้วยตัวเอง ไข่แป้งและตอนนี้แป้งก็สมบูรณ์แบบแล้ว พร้อมเลย นี่แหละที่ต้องการ ตรงนั้นก็เทลงไปในแม่พิมพ์ แต่ยังไม่มีแอปเปิลนะ เอาล่ะ ย่าจัดการได้อยู่แล้ว มันดูกันเลย เฮ้ยย่าเป็นไงล่ะ ตอนนี้เราก็เทแป้งโดเพิ่มลงไปด้วยล่ะ โอ้เยี่ยมเลย
Okay.
มันดูดีมากเลย ตอนนี้ย่าจะเอาไปอบในเตา ฉันจะแสดงการทำของมือโปรให้ดู ฉันใช้ครีมที่ทำด้วยกระบวนการพิเศษมาวางบนหน้าเค้ก น่าอร่อยสุดๆเลย เค้กของฉันเนี่ยต้องเกลี่ยครีมให้ทั่ว จากนั้นก็ทำออกมาให้สวยงาม ตอนนี้ต้องใช้เครื่องมือพิเศษในการทำรู ดีขึ้นเยอะเลย เธอกำลังทำอะไรนะ ฉันจะทำต่อแล้วนะ เธอต้องเคลือบเค้กด้วยครีมแสนอร่อย และนี่คือสิ่งที่สำคัญที่สุด ฉันทำซอสช็อกโกแลตที่ทำจากช็อกโกแลตแท่ง นี่แหละทำให้เค้กทั้งน่าอร่อยและก็น่ากิน
Okay.
แล้วก็ต้องเทให้ทั่วเค้กด้วยนะ ว้าว นี่ไงล่ะ เรียนเอาไว้ มันคือผลงานชิ้นเอกเลย ตอนนี้ฉันตกแต่งมันด้วยเบอร์รี่ และเป็นเค้กที่สวยงาม ก็แน่นอนเพราะฉันเป็นเชฟตัวจริงนี่ โอ้ย่ามัวแต่มอง ของย่าก็เสร็จแล้ว พายของย่าพร้อมแล้วล่ะ ดูสิ ของฉันดีที่สุด ลองของฉันก่อน โฮมเมดพายของย่าสำหรับหลานละทำตามสูตรที่ดีที่สุดเลย แล้วฉันจะเริ่มจากอันไหนดีนะ ฉันจะเริ่มจากอันนี้ละกัน ก็ไม่แล้วนะแต่ นี่มันอะไรนะเอ้ย นี่ผมนี่แย่ที่สุดเลย Oops. โทษที เอาล่ะ ตอนนี้มาลองพายอันนี้กัน อร่อยจังเลย คุณย่าทำอร่อยมากเลย ย่าดีใจนั้นที่หลานชอบอะเอาล่ะ ตอนนี้ก็ตาของก้อนนี้ มันดูน่ากินสุดๆไปเลย เธอพูดว่าอะไรล่ะ ฉันหยุดตัวเองไม่ได้แล้ว อันนี้คือผู้ชนะ ใช่ เพราะฉันคือเชฟที่เก่งที่สุดก็ชัดอยู่แล้วล่ะ ว้าว มีช็อกโกแลตทวิกซ์เยอะเลย เธอคิดว่าเยอะงั้นเหรอ พวกเธอโชคดีนะสิ ส่วนฉันได้คนเดียวเอง นี่ ระวังกระดาษห่อของเธอด้วย อย่าตะโกนใส่ฉันนะ ถึงเวลาของเลื่อยไฟฟ้าแล้วล่ะ อ้าวอย่านะช่วยด้วย ไม่เอานะ เลิกร้องได้แล้ว ไม่ใช่สำหรับพวกเธอสักหน่อย แต่สำหรับช็อกโกแลตของฉันต่างหาก หรือพูดได้ถูกก็คือช็อกโกแลตสองอันของฉัน ฉันลืมไปเลยว่าทวิกซ์มันมาเป็นคู่นะ ลืมงั้นเหรอ แต่เธอลืมไปหรือเปล่าว่าช็อกโกแลตมันกระเด็นไปทั่วเมื่อตัดด้วยเลื่อยไฟฟ้าน่ะ
Oops, sorry.
แทนที่จะตะโกนใส่ฉันเธอน่าจะดีใจกับฉันมากกว่านะ ฉันมีช็อกโกแลตแค่อันเดียว แต่พวกเธอมีตั้งหลายอันแน่ งั้นถ้าเธอกินหมดแล้วก็ถึงเวลาฉันเริ่มบ้าง ก่อนอื่นฉันต้องกำจัดที่ห่อออกก่อน ฉันบอกแล้วว่าที่ห่อทั้งหมดเลย ตอนนี้ก็กินได้แล้ว ฉันชอบทวิกซ์ที่สุดเลย มันอร่อยทุกครั้งที่ได้กิน โดยเฉพาะตอนที่มีเยอะๆแบบเนี้ย อ๋อ ฉันมีความคิดดีๆแล้วล่ะ ทำไมต้องกินขนมแห้งๆในเมื่อเธอสามารถเอามาจุ่มในช็อกโกแลตได้นะกับนมอ่ะ นี่เราก็เล่นหรือเปล่าทำไมยังทุกอย่างไม่ได้ฉันอีกแล้ว หยุดบ่นได้แล้วนะ ดูสิช็อกโกแลตธรรมดาธรรมดาเพิ่งเปลี่ยนเป็นนมช็อกโกแลตละ เธอไม่เคยเห็นแบบนี้มาก่อนแน่ งั้นก็กินแล้วนะ อร่อยจังเลย ฉันว่าเธอกินหมดแล้วสินะ งั้นก็ถึงตาฉันกินช็อกโกแลตบ้าง ก่อนอื่นฉันต้องเอาที่ห่อออกก่อน เป็นไง พูดสิว่ามันไม่เจ๋งอ่ะ
Wow!
ใช่แล้วแต่ยังไม่หมดนะ ถึงเวลามาสร้างตึกสูงๆกัน ช็อกโกแลตนี้มันเหมาะมาเป็นวัสดุก่อสร้างสุดแสนอร่อยเลยล่ะ แต่ก่อนอื่นต้องติดพวกมันด้วยนูเทลล่านะ มันจะทำให้ช็อกโกแลตเข้มข้นขึ้นไปอีก จากนั้นก็วางให้เข้าที่ มาเริ่มสร้างตึกกันเลย โอ้ใช่เลย ดูสิ่งที่ฉันทำสิ นี่คือตึกที่ทำมาจากช็อกโกแลตอันแรกของโลก มันสูงทะลุก้อนเมฆไปเลย ถ้าไม่มีบันไดฉันคงทำไม่เสร็จแน่ ฉันไม่นึกเลยว่ามันจะออกมายอดเยี่ยมขนาดนี้ เธอรู้ใช่ไหมว่านี่คือโอกาสของเราแล้ว แน่นอนฉันรู้ มาเริ่มกันเถอะ แปลกจัง ทำไมทุกอย่างมันสั่นแบบนี้ เอ้ย ช่วยด้วย โอ้ฉันหวังว่าเขายังมีชีวิตอยู่นะ พวกเธอทำได้ยังไงอะนั่นมันช็อกโกแลตของฉันนะ ยังดีนะที่ฉันมีหมวกนิรภัยเนี่ย มันช่วยชีวิตฉันไว้เลย อะไรกัน ทำไมฉันถึงโชคร้ายขนาดนี้ ฉันได้เยลลี่ลูกตาลเดียวเอง เล็กมากเลย ฮ่าเธอไม่มีโชคเลย ถ้าเธอหัวเราะใส่ฉันเธอต้องเจอนี่ มันเหนียวมากเลยรู้ไหมเป็นไง ชอบไหม พอสักทีอะมาดูกันว่าเธอชอบนี่ไหม เอาละนะ ฉันทำอะไรสนุกๆด้วยซอสมะเขือเทศ ฉันว่าเธอต้องหลงกลแน่นอน จูเลียดูสิ ลูกตาฉันออกมาด้วยเออ อะไร ลูกตานะสิ ไอ้ลูกตาของจริงเอาไปไกลๆอ๋ออะไรเนี่ย ฉันว่าเธอกำลังสำลักอะเราต้องช่วยกันทุบหลังเธอ และทุกอย่างจะโอเค นี่มันเป็นช็อกโกแลตบอลที่อร่อยสุดๆเลย ฉันชอบกินมาก อ๋อแล้วลูกตามาจากไหนเนี่ย สยองสุดๆเลย ดูเหมือนมันเป็นของจริงสุดๆเลยใช่ไหม ใช่สิ มันเหมือนมาก แต่มีอย่างหนึ่งที่ต่างคือมันอร่อยมากเลย แล้วก็มีครีมสอดไส้ข้างในด้วย เธอบอกว่าครีมงั้นเหรอ งั้นดูฉันนะ ถึงเวลาฉันกินลูกตาแล้วล่ะ มีบางอย่างขาดหายไป ขอลูกตาอีกสิ ไม่ เธอห้ามแตะของฉันนะ ฉันกินได้เธอไม่ต้องช่วยหรอก ขอสักอันนะ
Please.
เราเป็นเพื่อนกันนะ งั้นมาแบ่งกันเถอะ
Please.
ไม่เหลืออะไรให้แบ่งแล้ว ฉันกินหมดแล้วล่ะ ดูสิมันว่างเปล่าแล้ว อะไรกันเนี่ย ทำไมฉันเห็นทุกอย่างขึ้นชัดเลย เพราะว่าเธอตะกละมากยังไงล่ะ นี่เรากันเล่นหรือเปล่าทำไมฉันถึงได้น้อยที่สุดตลอดเลย เรามีมันฝรั่งทอดกรอบไปเลยแต่เธอไม่แค่อันเดียวเองฉันหยิบมันไม่ได้ด้วยซ้ำมันเล็กมากเลย แต่ฉันมีไอเดียดีๆแล้ว เธอลงไปใต้โต๊ะทำไมนะ ทำไมนั่นเหรอฉันก็ต้องกินมันอยู่ดีเพราะงั้นฉันว่าแหนบนี่จะช่วยฉันได้ เธอควรจะกินได้แล้วดีกว่ามานั่งหัวเราะฉันนะ ได้เลยง่ายจะตายฉันจะกินให้หมดแพ็คเดียวอย่างรวดเร็ว ฉันก็แค่ต้องเปิดมันก่อน โอ้อะไรเนี่ยทำไมมันปิดแน่นจังเลย ฮ่าฮ่าปีเตอร์อ่อนแอมากเลยเหมือนเด็กผู้หญิงเลย ฉันไม่ใช่เด็กผู้หญิงนะฉันมีวิธีดีๆแล้วล่ะต้องใช้เลื่อยออกมาเลื่อย ฉันบอกแล้วแถมมือของฉันก็ไม่เลอะด้วย ขนมจะบินเข้าปากฉันเดี๋ยวนี้แล้ว อร่อยจังเลย
Wow!
ใช่ฉันไม่คิดว่ากระป๋องจะทำให้หนุ่มน้อยสลบไปได้นะ ถึงเวลาของฉันกินบ้างแล้วล่ะ อร่อยสุดๆเลยเยี่ยม นี่เจ็บนะก็มันอร่อยนี่อร่อยสุดๆเลย ฉันยังมีชีวิตอยู่โอ้หรือไม่ มันอร่อยมากเลยฉันหยุดไม่ได้แล้ว ไม่อยากจะเชื่อเลยมันเจ๋งมากๆเจ๋งที่สุดเลย หลบแล้วพายุมาแล้ว นี่เธอน่าจะให้หมวกกับฉันด้วยนะ เธอไม่ต้องใช้หมวกหรอกเราต้องหยุดเธอแล้ว ว้าวทำได้ดีมากมันได้ผล เกิดอะไรขึ้นช่วยฉันออกไปที อีอะไรก็ได้แต่ไม่ใช่บรอกโคลีบรอกโคลีงั้นเหรอแต่ทำไมฉันถึงได้เม็ดล่ะ
Okay.
มันไม่อร่อยด้วย พอแล้ว ฉันว่าฉันต้องปลูกมันล่ะ จากนั้นเราจะได้รู้ว่ามันจะงอกออกมาเป็นอะไรอะ หยุดขุดได้แล้วหยุดสิตีมันเต็มหน้าเราไปหมดแล้วนะ โอ้ฉันไม่ได้ตั้งใจนะ ฉันแค่ตั้งใจปลูกต้นไม้นะ ขณะที่ฉันรอให้มันโตพวกเธอก็กินบรอกโคลีของเธอได้แล้วนะ โอเคถึงเวลาฉันกินแล้ว แต่ปัญหาก็คือฉันเกลียดบรอกโคลีมากเลย นี่มันเหม็นเขียวสุดๆเลยเหมือนกำลังมีแมวอยู่ในปากของฉันน่ะ ไม่ฉันเกลียดบรอกโคลีสุดๆฉันไม่เคยกินอะไรแย่แบบนี้มาก่อนเลยฉันต้องดื่มอะไรล้างปากด่วน โอ้น้ำขอยืมหน่อยสิ ดูสิ คอยดูนะ มันกำลังโตแล้ว โค้กของเธอทำให้ต้นไม้ของฉันโต จริงเหรอ งั้นตอนนี้เธอก็กินมันได้แล้วดิ แต่นั่นไม่ใช่ดอกไม้นะ เป็นบรอกโคลี่อะ กินเหรอ แต่ฉันดูแลมันมาตั้งนานนะ ฉันว่าอย่างนี้น่าจะอร่อยก็ได้นะ ไม่เลย ฉันนี่เป็นคนปลูกที่แย่จริงๆ บรอกโคลี่นี่มันห่วยสุดๆ ฉันกินไม่ไหวแล้วอะ หน้าของเธอเต็มไปด้วยดินเลย <laughs> หยุดหัวเราะนะ จูเลียเหลือแค่เธอแล้ว ฉันเหรอ แต่มันใหญ่มากเลย ฉันกินไม่ไหวอะ อ๋อ รู้แล้วปิ๊งไอเดียละ ดูบนท้องฟ้าสินั่นมนุษย์ต่างดาว ไหนๆได้จริงๆ ก็ตอนที่เธอกำลังมองหาอยู่ฉันก็จะกำจัดพวกนี้ออกไปให้หมด น่าสินเกินไปแล้ว โอ้เธอคิดว่าพวกเราจะไม่รู้เหรอ ดีนะที่ฉันมีถ้วยพิเศษนะ เอ้ย จะอ้วก ดูสิ ฉันกินจะหมดแล้วมันแย่มากเลย นี่มันจะแย่ขึ้นอีกนะดูสิ นี่คือทั้งหมดของเธอที่โยนทิ้งไป ขอบคุณฉันสิ ฉันไม่อยากกินนะแต่เดาว่าคงต้องกินแล้วสินะ ลูกกวาดสกิตเติลแจ่มเลย แต่ฉันอยากได้มากกว่านี้อีกฮ่าจูเลียได้น้อยที่สุดแล้ว ไม่ใช่แค่น้อยนะ แต่ฉันได้ลูกกวาดแค่อันเดียวเอง แต่เธอยังดีใจเราเกินไปนะ ฉันรู้แล้วว่าฉันจะทำยังไงให้มันใหญ่ขึ้น ฉันแค่ต้องการใช้ iPhone จากนั้นก็ส่งเข้าไปที่ลูกกวาด เจ๋งเลย ตอนนี้มันใหญ่ขึ้นแล้ว และก็น่าอร่อยขึ้นด้วยละ ใช่แล้วมันมหัศจรรย์มาก
Wow.
อร่อยสุดๆ ฉันเกือบจะอิ่มแล้วล่ะ ปีเตอร์ตาเธอแล้ว
Awesome!
ได้เลยดูนะ ฉันจะรับลูกกวาดด้วยปาก เธอเคยเห็นไหมล่ะ โอ๊ย ผิดพลาดนิดหน่อยอะ นิดหน่อยเหรอ เธอรับไม่ได้ด้วยซ้ำ ช่างเถอะลืมเรื่องของเธอดีกว่าตาฉันแล้ว อย่างน้อยก็ให้ลูกกวาดฉันสักอันนะ สีเหลืองก็ได้ แน่นอนว่าไม่ ไม่มีทาง มันเป็นของฉัน สิ่งที่ยากที่สุดก็คือจะเลือกกินสีไหนดีนะ ฉันจะเริ่มจากสีไหนดี ฉันว่าฉันต้องการตัวช่วยละ
Wow.
ถ้าออกมาเป็นสีอะไรฉันจะกินอันนั้นเลย
Wow.
และฉันจะได้เริ่มจาก สีเขียว
<gasps> Wow.
จริงๆนี่คือสีโปรดของฉันเลย ฉันนี่โชคดีจริงๆ ฉันจะกินทุกอย่างอย่างรวดเร็วลูกกวาดนี้มันอร่อยสุดๆ ขอฉันหมุนบ้างนะ อะไรนะ ว้าวมันกำลังเรืองแสงละ ว้าวดูสิมันเป็นลูกกวาดยักษ์ อร่อยจังเลย ไม่เลวไม่เลว และข้างในยังมีลูกกวาดอีกเยอะแยะเลย นี่มันพอตลอดชีวิตของฉันเลยนะเนี่ย ฉันก็อยากกินบ้างแบ่งให้ฉันบ้างนะ
Please.
Okay.
Please. Okay.
แน่นอนฉันจะแบ่งเอามือมาสิ ฉันไม่โลภมากหรอก มันมีพอสำหรับทุกคนเลย
Thank you very much.
ขอบคุณนะปีเตอร์ ถ้าเธอไม่อยากพลาด challenge ใหม่ๆ ก็อย่าไปไหน อยู่กับเราที่rapapa เราจะทำให้เธอมีแต่ความสนุก แล้วเจอกันใหม่นะ